กว่า อ่ะคุณผู้ชมทีนี้เรามาเรื่องที่เราอยากจะรู้กันละคุณผู้ชมที่ติดตามนะฮะ
ครับ เรื่องอะไรครับแล้วสะบัดแฮด้วยนะครับ
คบกับไบรท์มากี่ปี คบกับไบรท์มากี่ปีแล้วนะฮะ
ครับผมก็4 ปีแล้วครับ
4 ปีอุ๊ยเร็วจังเลยเนาะ
ก็ใช่ครับเร็วครับก็
เนาะ ประทับใจอะไรในตัวไบรท์พูดสิ
เวลามันน่าจะผ่านไปเร็วครับ
ตั้งใจฟังเลยเนี่ย
พี่พูดเรื่องนี้ที่โอ้โห
เงี่ยหู
จู่โจมเลยนะครับ
ประทับใจอะไรในตัวไบรท์คุณผู้ชมใกล้เข้ามาเลยประทับใจอะไรในตัวไบรท์
ก็มันเริ่มจากเป็นการเป็นเพื่อนก่อนครับ แล้วก็
อ๋อเหรอรู้จักกันเป็นเพื่อนก่อน
โอ้ผมเป็นเพื่อนก็ถ้าเกิดไม่ใช่ครับ
เรียนที่เดียวกันเหรอ
ถ้าเกิดใครเคยเห็นใน IG ของผม
อ่า
แต่ IG ของไบรท์ IG ของผมคือโตศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้าไปดูได้มันจะมีคลิปอยู่ครับ
อ่าอ่า
คือ <clears throat> ไบร์ทเขาเริ่มทำงานจะเป็นพิธีกรก่อนตั้งแต่ปี
อ่า
2004 แล้วครับ
ใกล้ๆกันช่วงเข้าวงการ
ตั้งแต่ผมเข้าวงการใหม่ๆครับเขาเริ่มทำแล้วเขาก็เป็นแขกรับเชิญเขาทำเทปแรกตอนนั้นยังมี ITV อยู่
อ่าอ่าอ่า
เทปแรกของรายการชื่อว่าคนไทยที่หนึ่งในโลก
อ่า
เขาเป็นพิธีกร ของรายการนี้เทปแรกแขกรับเชิญคนแรก คือผม
ครูโต
ครับตอนนั้นผมเพิ่งได้รับเป็นรางวัลเปียโนใหม่ๆผมก็
อ่าอ่าโอ้
ไปออกในรายการ ตอนนั้น
อ่าอ่า
ยังไม่ได้มีเพลงร้องเลยครับตอนนั้นยังมีแต่แบบ
อืม สมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนาะ
ผมไม่เสร็จประมาณ10 กับ10 ปีแล้วครับ แล้วก็เจอกันในรายการก็ออกก็เป็นเพื่อนกันเขาก็รู้จักว่าเออเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ไม่มีอะไรก็รู้จักก็เออก็
ก็คุยเป็นเพื่อน
มีเบอร์เพราะมันถ่ายรายการตั้ง เกือบ7 วันนะครับเพราะมันรายการมันชั่วโมงกว่า
อ่า อ๋อ
ถ่ายบ่อยๆเจอกัน location นั้น location นี้อะไรครับก็มีเบอร์กัน แล้วก็ติดต่อกันบ้างไม่ได้เยอะอะไรครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็เขามีแฟนอยู่แล้วครับเราก็เรียนอยู่มันเรียนคนผมเรียนอยู่เอแบคครับเขาเรียนอยู่จุฬา
ครับฝั่งนู้น อ่าอ่าอ่า ฮะ
ก็ไม่ได้เจอกันก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็มาสนิทกันอีกที ติดต่อกันบ้างมาสนิทกันอีกทีตอนที่เขามาอยู่ช่อง3เพราะว่าช่อง3คือตึกมาลีนนท์ตึกเดียวกับ BC เทโรครับมันก็เจอกันบ่อยๆแล้วแล้วเฮ้ยเจอนี่เหรอ
อ๋อเดินสวนไปสวนมาอ่ะเพื่อนกันดีว่า
ก็เจอกันนี่ก็เลย สนิทกันมากขึ้นเลยครับ
ก็คุยกันมากขึ้นพอคุยมากขึ้น
ครับผมตอนน้ำท่วมก็ย้ายไปอยู่ที่ใกล้ๆกันพอดีครับน้ำท่วมปี 55ครับ
อ๋อเหรอ อ๋อหลังจากนั้นก็เลยสนิทกันแล้วก็เปิดตัว
ครับ ครับผม
ประทับใจกัน
ครับ
ประทับใจอะไรยังไง
ก็เปิดเผยครับ ผมว่า
ไบร์ทก็เป็นคนน่ารักอ่ะ
ครับ
เขาดูแลเราไงบ้าง
ผมว่ามันอย่างแรกเลยคือคุยกันรู้เรื่องครับพอเริ่มจากความเป็นเพื่อนเนี่ยมันพูดอะไรก็พูดได้นะครับ
เออเออ อืม
แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ บ้าทำงานทั้งคู่ครับ
เออเออ
พอคุณมีวินัยและคุณบ้าทำงานทั้งคู่เนี่ยมันก็จะเข้าใจกัน มันจะไม่มีการงี่เง่าพอถึงเวลางานก็ต้องงาน
อยากรู้จังเลยว่าเวลาเจอกันเนี้ยเอาเวลาตอนไหนไปเจอเพราะว่าอย่างไบรท์เนี่ย
ครับ
สมมติว่าไบรท์ต้องทำงานตอนเช้าทุกวันเขาต้องตื่นตี 3เขาต้องนอน6 โมงนะ
ครับ
ถือว่าทุ่มหนึ่งเขาก็ต้องนอนแล้วนะ
เขา ทุ่มหนึ่งหลับครับทุ่มหนึ่งหลับตื่นตี
<laughs>
ทุ่มหนึ่งหลับตื่นตี 2:30
คนอะไรปิดผ้าม่านนอนตอนทุ่มหนึ่งก็คือไบรท์เออก็ทำได้แล้วเราจะเจอกันยังไงกินข้าวกันยังไงลูก
เขาทำได้ครับใช่ครับ ก็กินข้าวเที่ยงครับข้าวบ่าย
อ๋อก็คือใช้เวลาเที่ยงหลังจากนั้น
ครับผมก็คือก็บ่ายๆเย็นๆเนี่ยมันก็จะมีgap อยู่ไม่กี่ชั่วโมง
แต่ว่านักร้องอย่างเราเรานอนดึกไง
ใช่ครับ
แต่เราก็ต้องตื่นไปเจอกัน
ก็เขา good morning ผม good night
จริง
<laughs> ครับ
คือคนละเวลาเลย
มันก็
แต่ก็โอเคเนาะ4 ปีที่ผ่านมา
ผมว่าข้อดีของมันก็คือการมี space ของตัวเองหรือเปล่าครับเขาก็มี space ในการทำงานของเขา
เพราะในช่วงที่ไบร์ทหลับไปแล้วเนี่ยนี่ก็ไปเตะบอลไง happy
แล้วก็ทำงานเข้าอัดอะไรของผมก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ตอนเย็นหมด
เออจะได้ไม่ต้องพะวงกันเพราะว่าเราก็รู้อีกฝ่ายหนึ่งก็นอนแล้ว
ครับผม ก็ต้องกังก็เอา schedule มาดูกันแต่ละอาทิตย์ว่าว่างอะไรแล้วก็
แต่ว่าไบร์ททำงานทุกวันเราก็ทำงานทุกวันแล้วไม่มีเวลาที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรแบบ
นัดครับ ใช่ครับไม่มีไม่เคยไป
ไม่เคยไปกันเลย
น้อยมากไม่เคยครับ
สักครั้งหนึ่งมีไหม4 ปี
เคยไป
ไปกับครอบครัวที่บ้านหรือ
กับที่บ้านไปแค่วันเดียวครับไปพัทยาแล้วก็กลับครับเพราะทำงานนี่ครับ
น่ารักอ่ะเป็นคู่ที่เข้าใจกันดีอ่ะเพราะฉะนั้นมีเวลาก็คือทานข้าวด้วยกัน
ใช่ครับ
ดูหนังไหมดูหนังไหม
ดูครับดูบ่อยครับดูหนังครับ
เอาเวลาตอนไหนไปดูฮะเพราะไบร์ทต้องนอน 6 โมงทุ่มหูนึ่ง
ก็ ด ต้องดูเร็วครับก็ดูสักรอบบ่ายโมงบ่ายสอง
บ่าย 3 โมงบ่าย 2
บ่ายสองไม่มีดีข้อดีไม่มีคนเลยครับดีครับเราชอบ
ไบร์ทไปดูหนังบ่าย 2กัน
เอาพี่เขา
เออต้องดูนะ
ดูหนังบ่ายสองผิดตรงไหนครับ
แล้วไม่ผิดไงแต่ฉันแปลกใจ
อ้าวไม่มีคนเลยเงียบไม่วงโลไม่มีใครเลยครับดีออก ก็ต้องหาวันว่างไปดูครับไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เพราะว่ามันก็จะไม่มันยากที่จะว่างบ่ายสองครับ
พี่ถามตรงๆเลยดีกว่าพี่ไม่ดูไม่ถามเรื่องหนังละปีนี้จะมีข่าวดีมา <laughs> พี่อยากรู้มี plan ไหมมีเคยคุยกันมา
อ๋อครับ โตแล้วครับก็มีบ้างครับมีคุยบ้างครับแต่
คุยบ้างแล้วเนอะ
คงยังไม่ใช่ปีนี้ครับเราต้องทำงานก่อนครับเพราะว่าผมมี ในมุมหนึ่งคือ ทั้งคู่กำลังอยู่ในจุดพีคสุดของอาชีพตัวเองอ่ะใช่ครับแล้วก็
ในช่วงอาชีพเนอะ
มันเราได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่จาก หลายๆคนโอกาสที่มันพิเศษมากๆที่ได้ทำในสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเราก็เป็นคนที่ตั้งใจมากนะเห็นเรามันอยู่บนเวที
อ่า อืม
เห็นเขาอยู่หน้าจอเนี่ยครับอาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆที่เอ้ยโชคดีจังมาถึงอยู่หน้าจอทำอย่างนี้โชคดีจังอยู่บนเวทีได้ร้องเพลง
อืม
จริงๆแล้วมันที่คุณเห็นแค่3 นาทีหรือที่คุณเห็นแค่หน้าจอน่ะ มันเป็นแค่ส่วนแค่ 10% ของ 90% ที่คุณต้องใช้ชีวิต เพื่อเวลาเหล่านั้นที่คุณเห็นนะครับ
อืม
เราต้องเตรียมตัวเราต้องมีวินัยเราต้องฝึกซ้อมเราต้องตั้งใจมันต้องเสียสละอะไรหลายๆอย่างในชีวิตอ่ะฉะนั้นเนี่ยทุ่มเทกับตรงนี้ก่อนเดี๋ยววันนึงเนี่ยมันก็ถึงเวลาเองอะครับครับ
เป็นกำลังใจให้
นะครับผม
กับทั้งเรื่องงานแล้วก็ความรักของโตด้วย
<laughs> พี่ดูจริงใจมากเลยนะครับ
นะ ให้กำลังใจให้จริงๆชอบพูด
ดูจริงใจมาก
คือเป็นคู่ที่เหมาะอ่ะพี่มองจากข้างนอกไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
<laughs> ครับ
โต
ขอบคุณครับ
โตฝากผลงานคุณผู้ชมเลยเร็ว
ครับผมก็
ทั้งงานทั้งความรักค่ะแล้วแต่เธอ
ต้องฝากเขาได้ยังไงพี่
เป็นกำลังใจให้คู่เราด้วยอย่างเงี้ย
โอ้โอ
ไป้ต่อเขาเป็นกำลังใจคู่เธออยู่แล้วอ่ะฝา
เราไม่ได้มีอะไรนั้นครับเรา
กผลงานฝากผลงาน
ครับก็ขอขอบคุณนะครับในและชาวเอกกี้เม้าท์ด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับชาว UST ทุกท่านนะครับ ไม่ใช่
ชอบตรงนี้นะ
ในทางนี้ครับก็ไม่ล้อเล่นครับอยากจะขอบคุณ
แฟนของโต
ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตาม ผมมาโดยตลอดนะครับก็อย่างที่บอกอยากให้โตไปด้วยกันนะครับปีนี้คงได้เจอทั้งปีเลยกับอัลบั้มใหม่กับการทัวร์กับเพลงใหม่ๆอยากจะให้อย่างที่บอกอยากให้สนุกสนานด้วยกันอยากให้รู้จักกัน
อืม ครับ
คิดว่ารู้จักกันใหม่ในปีนี้นะครับแล้วก็
อืม
ไม่ว่าคุณทำอะไรในปีนี้ขอให้ได้ตามที่ปรารถนาได้ตามที่สมหวังไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากเรื่องงานทุกๆอย่างไว้ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันทั้งปีแน่นอนครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณโต๋ด้วยนะฮะที่ต้องบอกว่าเป็นแขกรับเชิญประเดิมคนแรกเลยของปี
ครับ
59 นี้ก็ขอให้น้องโต๋เฮงเฮง
ครับผม ครับผม
รวยๆสุขภาพแข็งแรงด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับเช่นเดียวกันนะครับ
เช่นเดียวกันนะฮะขอบคุณนะฮะคุณผู้ชมครับขอบคุณโต๋อยังเป็นทางการดีกว่านะฮะขอบคุณฮะ
เรา
ขอบคุณอีกครั้งฮะ
รู้สึก
คุณผู้ชมช่วงหน้าจะเป็นช่วงใหม่ของรายการแต่ว่าจะเป็นช่วงอะไรคุณผู้ชมต้องติดตามนะฮะและอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจผู้ชายคนนี้ด้วยนะฮะช่วงหน้าพบกับเอกกี้เม้าท์ต่อครับ
สวัสดีครับ